สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขนำลาภอาจารย์ช้าง งวดวันที่หนึ่งกันยายน ให้เลขเด่น สาม แปด เจ็ด เลขชุดสามตัว สามแปดเจ็ด สามเจ็ดสี่ แปดเจ็ดศูนย์ แปดสามหนึ่ง แปดสี่เจ็ด สามสองแปด สามสี่สอง เจ็ดสามเก้า เจ็ดสองแปด เจ็ดห้าสี่ ชุดสองตัว สามหนึ่ง สามสอง สามเจ็ด สามแปด แปดหนึ่ง แปดสอง แปดหก แปดเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดเก้า ระวังเบิ้ล สามสาม แปดแปด เจ็ดเจ็ด คู่มือเสี่ยงโชค งวดวันที่หนึ่งกันยายน ให้เลขเด่น สาม สี่ หก ศูนย์ เจ็ด เก้า นำมาจัดเป็นชุดสองตัวได้ สามสี่ สามหก สามเจ็ด สามเก้า สามศูนย์ สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า สี่ศูนย์ หกเจ็ด หกเก้า หกศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ ในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม เลขเด่น แปด หนึ่ง เข้าสามตัวบน แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด เข้าสองตัวล่าง แปด แปด โค้งสุดท้ายงวดวันที่หนึ่งกันยายน ให้เลขเด่นบน สอง กับ ห้า ชุดสองตัว สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง แปด สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า แปด ห้า เก้า ชุดสามตัว เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง สอง แปด ศูนย์ ห้า สี่ สาม ห้า แปด ระวังชุดเบิ้ล สอง สอง ห้า ห้า ล่างให้เด่นสามกับหก ชุดสองตัวล่าง สามศูนย์ สามสี่ สามห้า สามเจ็ด หกศูนย์ หกสี่ หกห้า หกเจ็ด ระวังชุดเบิ้ล สามสาม หกหก ในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม เลขเด่นบน หนึ่ง เข้าหลักสิบหลักหน่วยบน ชุดเบิ้ล หนึ่งหนึ่ง เข้าสองตัวบน ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ